ให้เวลาเขาหน่อยนึง
พี่การครับถ้าเขาจะสู้คดีมาทางเราจะถอนไหมครับที่เราไปฟ้องเข้าไป ทั้งเรื่องของแฟนเขาเรื่องนู่นเรื่องนี้
ถ้าเขาสู้คดีกันก็ไม่ถอนอะไร เพราะว่า ขนาดไกล่เกลี่ยเขายังบอกเขาไม่ไกล่เกลี่ย อืม แต่ว่าเขาอาจจะโกรธเรื่องที่วันนั้นนั่นแหละ ก็ ก็สู้คดีไป แต่มันก็เจ็บนะว่า คุยกับเสกว่า อะไรเรื่องเนี้ย แล้วเขาก็พูดเขา แล้วเสกก็เล่ากันจำได้แล้วเสกก็บอกว่า ไปเจอกันในศาลอะไรเงี้ย การก็ร้องไห้ บอกว่า ก็ไม่ได้อยากเจอเขาในศาลเลย ทำไมเขาไม่มาเจอกันเลย แล้วก็แบบคุยว่าอะไรมันคืออะไร มันจะได้ไม่ต้องไปขึ้นศาลอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็บอกว่าไปเจอในศาล ถึงการจะทำรุนแรงกับเขาอะ การผิดยังขอโทษ ขอโทษลูก แล้วก็ขอโทษเสือกวาง การผิดอยู่แล้ว สมควรแล้วล่ะ แต่ว่า ฉันขอโอกาสตั้งหลายครั้ง การเป็นคนไม่ดี การรู้ไม่มีใครชอบการหรอก ทุกคนก็เกลียดกันหมดนั่นแหละ การเป็นคนไม่ดี แต่ว่าการไม่เคยทำเลวกับลูกเลยทั้งสามคน การมีพยานหมด การเครียดยังไงร้องไห้ยังไง พอเจอลูกคนไหนลงมาหรือเขาเดินมา การก็จะหันไปเปลี่ยนเสียงเลยจากแบบเครียดหรือว่าร้องไห้หรือโกรธขนาดไหน โกรธใครขนาดไหน จากแบบเกรี้ยวกราดอย่างเงี้ย พอเจอลูกเดินมาทั้งสามคนใครก็ได้ การก็จะเปลี่ยนสีหน้าไปเลย แล้วการก็จะยิ้มแล้วก็พูดเพราะ การพูดคะขาครับอะไรอย่างงี้ตลอด แล้วก็แบบไม่เคยพูดหยาบเลย
พี่การคะต่อไปขั้นตอนการรักษาของพี่การจะเป็นยังไงบ้างคะ
หมอนัดอีกสามอาทิตย์ เขาให้ยามากินก็บอกว่าสามอาทิตย์จะดีขึ้น ก็ต้องรอสามอาทิตย์ลองกินยาไปเรื่อยๆ แกบอกแบบหมอบอกอย่างเงี้ย
เห็นบอกคุณหมอให้ใบรับรองแพทย์มาด้วย
อันนี้
ครับพี่การครับสำหรับเรื่องคดีครับทางเดียวที่เราจะถอนฟ้องก็คือให้ลูกกลับมาก่อน
ให้ลูกกลับมาคุยกัน การพร้อมจะขอโทษเขา เพราะการรู้ว่าการผิด การพร้อมจะขอโทษเขา
ถ้าเกิดว่าไม่ยอมกลับมาก็ดำเนินคดีต่อไป
ให้ ใช่ มันมีคดีเยอะด้วย แต่ว่า ถ้า ถ้าเขาก็ยังไม่สงสารการกับเสกก็ เหมือนกับก็ การก็ต้อง ทำสั่งสอนลูกการ โดยการต้องฟ้อง เป็นการสอนลูก แม่ที่ดีก็ต้องสอนสั่งสอนลูก ให้ ไม่ทำ ผิด กับ บิดามารดา แต่ถ้าเขากลับมาสำนึกผิดขอขมา ก็จะ อภัยอยู่แล้ว แล้วก็ ถอนหมดทุกคดีแล้วก็ ไม่เอาอะไรคืนเลย
ซึ่งทางพี่เสกก็เห็นด้วยกับแนวทางของพี่การ
เสกเขาเสกของเขาตามใจกันหมดอยู่แล้ว เขาอยากได้อะไร ก็เอาไปหมด ไม่เอาอะไรคืนแล้วก็มีแต่จะให้เพิ่มไปเรื่อยๆนี่การก็เริ่มฝากเงินให้เขาต่ออีกนะ เดือนหนึ่งได้ล้านกว่าบาทละ ก็ฝากไปให้ไว้ให้เขา เหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำการจะทำทุกอย่างเหมือนตอนมีเขาอยู่
การครับสุดท้ายแล้วด้วยความเราเป็นแม่เราอยากจะบอกอะไรลูกสองคนผ่านตรงนี้เลยไหมครับ
ก็ ลูกการอ่ะ ตอนเนี้ยคือที่คุยกับพ่อกับเสกอ่ะ แกบอกว่าลูกเรากำลังตกอยู่ในอันตราย เธอต้องเอาลูกกลับมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้แกออกไป ข้างนอกไปอยู่ข้างนอก ลูกจะได้กลับมาอยู่กับเธอเพราะว่า ลูกตกอยู่ในสิ่งแวดล้อม ที่เลวทรามแล้วก็อันตราย สิ่งที่เขาเจอ ถ้าเป็นการทะเลาะกันแค่ในครอบครัว มันจะไม่มีคนที่สามสี่ห้าหก เร็วๆพวกนั้นน่ะ ที่จะทำที่ทำให้ลูกของกันต้องทำผิด หรือบาปต่อบุพการี เพราะฉะนั้น เรา การขอย้ายออกไปอะไรเงี้ยคือการพูดหลายครั้ง เขาบอกว่าไม่ไม่ ไม่ให้ เขาไม่กลับมาหรอกอะไรเงี้ย ตอนแรกเมื่อตอนมกราเขาบอกว่าถ้าลูกจะกลับมา แต่ให้แม่ไปอยู่ข้างนอกเขาคนหนึ่งที่ไม่เอาแล้วแต่ตอนนั้นคือมันนานแล้วอะไรเงี้ย แล้วตอนมาท้ายๆก็บอกว่า เสก หรือไม่เราก็เลิกกันไปเลยดีกว่าแล้วก็ให้เขามั่นใจว่าเราอะเลิกกันจริงเขาจะได้กลับมาอะไรเงี้ย เสกบอกไม่เอาเป็นบ้าเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ข่าวอะไรเงี้ย ข่าวก็ออกอะไรยังบอกว่า แล้วจะทำยังไงลูกอยู่ อยู่ในอันตรายโดนครอบงำขนาดนั้น โดนครอบงำขนาดนั้น จนกลายเป็นเรียกแม่แบบนั้นแบบที่โพสอะไรเงี้ย เสือก็ไม่เคยคิดที่จะสนใจ กวางก็แบบ เหมือนไม่รู้บล็อกไลน์เสกหรืออะไร หรือไม่ไม่อ่านไลน์เสกตั้งแต่วันแม่จนถึงปัจจุบัน แล้วให้คนนั้นโทรมาต่อว่าพ่อว่า กวางผิดหวังในตัวพ่อ ถือดียังไงให้คนเหี้ยๆแบบนั้นน่ะ คนเลวๆแบบนั้นน่ะ โทรไดเรกมาถึงเสกโลโซ แล้วก็ต่อว่า ผิดหวังในตัวพ่อ ถ้าเป็นถ้าเป็นคำพูดกวางโทรมาเอง จะไม่คิดอะไรเลยเพราะว่า มีอะไรก็บอกยอมรับได้เพราะเป็นลูกเรา แต่ลูก ไม่อ่านไลน์พ่อตั้งแต่วันแม่จนถึงปัจจุบันซึ่งเราไม่เข้าใจว่าบล็อกหรือหรือว่าทำไมไม่อ่านมีปัญหาอะไรอะไรโกรธอะไรเสกแต่ให้ผู้หญิงคนที่ เลวร้ายคนนี้โทรมาเองว่าผิดหวังในกวางผิดหวังในตัวพ่อ แล้วทุกครั้งที่โทรมาหาเสกอีนี่ก็จะเป็นคนต่อสายให้ เสกก็เพิ่งเล่ามาให้ฟังสามวันที่แล้วว่า เขาพูดว่า พ่อโทรมาก็ได้นะ ถ้า แต่เสือไม่อาจจะไม่ว่างรับสาย ซึ่งพวกคำพวกนี้มันไม่ได้ออกมาจากลูกกันลูกกันไม่ได้เป็นคนแบบเนี้ยลูกกันเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังเท้าแบบ มันเป็นไปได้ยังไงมันไม่ใช่เสกก็แบบไม่ได้เล่าให้กันฟังเลยอ่ะเขาแบบว่า เขาเพิ่งมาเล่าว่าเดี๋ยวจะบอกนะฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันเขาก็เลยเล่าอย่างเงี้ย แล้วคราวเนี้ยมันก็โทรมาอีก ล่าสุด ต่อสายจากจากเบอร์มันโทรมา แล้วก็บอกว่า อ่าเสือจะคุยกับพ่อใช่ป่ะเสกก็ไม่คุยเสกก็โมโหละเสกก็บอกว่า ให้เสือโทรมาเอง สักพักเสือก็โทรมาเอง แล้วเขาจะรู้ว่าจะโทรหาเสกตอนไหน เพราะเขาดูวงจรปิดได้ ว่าการไม่อยู่ อืม การไม่อยู่ตอนออกไปตอนไหนเขาก็โทรมา แล้วล่าสุดเสกก็บอกว่า ให้เสือโทรมาเองอะไรเงี้ย เพราะกานต์ก็ถามเสกว่าอ่ะ ทำไมต้องโทรเบอร์อีเนี่ยทำไมแบบว่า อะไรเสกบอกว่า ถ้าจะโทรหาลูกต้องเป็นต้องโทรเบอร์มันแต่บอกว่า อะไรทำไม ลูกทำได้แบบเปลี่ยนไปขนาดเนี้ย ซึ่ง